ตีตีคะแนนเป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรไม่รู้ติด F แล้วขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมไม่เรานี่ล่ะ เพราะใช้แล้วสมองฟิสตาร์ติดง่าย
มันคืออะไรอ่ะ
ทุกท่านที่กำลังชมอยู่ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการสำรองเพื่อคะแนนปลายภาค อ่ะแผนกแปลมา
สำรอง
แผนสำรองจากงานที่ควรส่ง
เพื่อคะแนน
เต็ม10ต้องได้100
ปลายภาค
จะไม่ทันอยู่แล้วเว้ย ทำงานก่อน
จึงเรียนมาเพื่อทราบ และ topic ที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นั่นก็คือ
ความน่าจะเป็น
เป็น
โคตรพร้อม ความน่าจะเป็นคืออะไรคะคุณติ
ความน่าจะเป็นนะคะ คือการประมาณความเป็นไปได้ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งจะเป็นจริงมากแค่ไหนคะคุณไอ
คุ้นๆมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ส่งตรงมาจาก Google
เรามายกตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อความสนุกในการอธิบายกันดีกว่านะคะ ลูกเต๋าสองลูก เป่ายิงชุบ เอาละค่ะ ตอนนี้เรามีลูกเต๋าสองลูกเราจะทำการโยนมันลงไป เห็นอะไรไหมคะ เห็นไหม
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นลูกเต๋าที่กระทบกับโต๊ะไหม
เรามาเริ่มกันใหม่ เรามีลูกเต๋าสองลูก ถ้าโยนลงไปบนโต๊ะ คิดว่าด้านบนของลูกเต๋าที่จะบวกกันได้6มีกี่แบบหรือกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ขออีกรอบดิ
ก็คือลูกเต๋ามี6ด้าน 1 2 3 4 5 6 ทีนี้ลองโยนลูกเต๋า2ลูกลงบนโต๊ะ คิดว่าโอกาสที่ผลบวกด้านบนของลูกเต๋าทั้งสองลูกจะบวกกันได้6มีกี่แบบ
5แบบค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
13.89%ค่ะ
หายังไงเหรอคะ
5ส่วน36คูณ100
เอ้าแล้ว36มันจากไหนอ่ะ
อธิบายไปเลยค่ะ
36เนี่ยคือรูปแบบของลูกเต๋าที่เราจะโยนได้ทั้งหมดหรือสเปซยังไงล่ะ
ยังไงนะคะ
ก็คือตามสูตรแล้วมันจะเป็นแบบนี้ พอแทนค่าเมื่อกี้ก็จะได้แบบนี้ NS เนี่ยจะเป็นสเปซของโจทย์ ส่วน NE ก็คือสิ่งที่เราสนใจ เปรียบเทียบก็คือหวานใจนั่นเอง
พิธีกรหยุดข้างรักก่อนค่ะ
แล้วที่เอาคูณนั้นก็คือเปลี่ยนให้เป็นเปอร์เซ็นต์เหรอ
แม่นค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณตี้และคุณไอ ตอนนี้เรามาดูโจทย์เพิ่มเติมจากทางบ้านกัน
เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปทางคุณมะปางมะเหมี่ยวนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ทางมะปางและมะเหมี่ยวได้รับช่วงแล้วนะคะ โจทย์จากเด็กหญิงสุภาวันว่า
มีวงล้อแสนสนุกอยู่หนึ่งวงล้อ ในวงล้อมีช็อกโกแลต ไม้บรรทัด ปากกา ตุ๊กตาหมี ลูกอม สมุด ดินสอ และไม่ได้อะไรเลย มีผู้เล่นกำลังจะหมุนทั้งหมด4ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้
หมุนครั้งที่1ได้อุปกรณ์การเรียน
หมุนครั้งที่2ได้ขนม
หมุนครั้งที่3ได้ตุ๊กตาหมี
หมุนครั้งที่4ไม่ได้อะไรเลยวายแพ้
เราขอต้อนรับผู้เชี่ยวชาญในการตอบมาเป็นผู้ให้ความรู้นะคะ ปรบมือต้อนรับคุณคิตตี้เลี้ยงมาแล้วคุณไอเลี้ยงหมาค่ะ
เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกัน
เช่นกันค่ะ
เช่นกันค่ะ
นี่คือโจทย์ที่ทางเราเชิญให้มาทำนะคะ
โจทย์นี้เนี่ยค่อนข้างมีความยากและความง่ายอยู่ในตัว ทำเอาขนลุกเลยค่ะ
เริ่มได้เลยไหมคะ
เริ่มได้เลยค่ะ
เริ่มได้เลยค่ะ
ไหนบอกว่ามีความยากและความง่ายไงคะ
เป็นความยากที่สมดุลค่ะ ความยากนั้นคือการเขียนตัวเลขยังไงให้ตรงและสวยงาม
ค่ะ และคำตอบที่ได้สำหรับการหมุนครั้งที่หนึ่งคือ
41.6% ค่ะ
แสดงวิธีการหาได้ไหมคะคุณไอ
แน่นอนค่ะคุณพิธีกร ในที่นี้เรามีอุปกรณ์การเรียนในวงล้ออยู่ 5 อย่าง นั่นก็คือ NE และมี NS เป็น 12 เพราะนั่นคือสเปซทั้งหมดของวงล้อ เพราะฉะนั้น5ส่วน12 และนำไปคูณ 100 เพื่อเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ 41.67% ค่ะ
และสู่ข้อต่อไปนั้นก็คือ หมุนครั้งที่2ได้ขนม ความน่าจะเป็นคือเท่าไหร่คะ
ขนมมี 2 อย่างก็เป็น2ส่วน12คูณ100 ได้ 16.67% ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปข้อต่อไป
ตอบค่ะ
ยัง
ครั้งที่3จะได้ตุ๊กตาหมี ความน่าจะเป็นคือ
16.67 ค่ะ
16.67% ค่ะ
ค่ะ มาที่ข้อสุดท้ายนะคะ หมุนครั้งที่4จะไม่ได้อะไรเลยค่ะ ความน่าจะเป็นคือเท่าไหร่เหรอคะ
25% ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ทางรายการของเราได้หมดเวลาไปแล้ว
ขอบคุณสำหรับการเสียเวลาในการรับชมนะคะ
ขอบคุณสำหรับการเสียเวลาในการรับชมนะคะ
ฮะ
ฮะ
อ้าว
อ้าว
Everybody come here.
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน